สวัสดีค่ะ พี่ศรีค่ะ จากเพจกินอิ่มก็ผอมได้ วันนี้จะมาแนะ 5 เทคนิคดีๆ ที่ใช้ในการลดน้ำหนักอย่างรวดเร็วค่ะ อันแรกนะคะ ลดแป้ง ลดนะคะ ไม่ใช่ตัดค่ะ เราทานข้าวได้ ทานได้ 1-3 ทัพพีต่อวัน อันนี้แล้วแต่กิจกรรมนะคะ กิจกรรมที่เราทำ ถ้าเราทำงานหนัก เล่นกีฬาเยอะ ให้เราทานได้ถึง 3 ทัพพีค่ะ แต่โดยส่วนตัวพี่เป็นคนที่ทำงานอยู่กับโต๊ะ ไม่ค่อยได้เดินไปไหน พี่ก็จะทานแค่ 1 ทัพพีค่ะ อันนี้ทานข้าวกล้องหรือข้าวไรซ์เบอร์รี่หรือข้าวขาว ข้าวกล้องข้าวไรซ์เบอร์รี่ พี่เลือกทาน2อย่างนี้ค่ะ ส่วนข้าวขาวข้าวหอมมะลิก็ทานได้ ข้าวกล้องข้าวหอมมะลิข้าวขาวข้าวไรซ์เบอร์รี่ แป้งเหมือนกัน กินแล้วอ้วนเหมือนกันนะคะ เพียงแต่วิธีการย่อยไม่เหมือนกันค่ะ ทำไมพี่เลือกเป็นข้าวกล้องกับข้าวไรซ์เบอร์รี่ เพราะว่าข้าว2อย่างเนี่ยมันใช้เวลาในการย่อย แล้วมันทำให้เราอยู่ท้องมากกว่า มันก็จะหิวช้ากว่า แต่ถ้าเรากินเป็นข้าวขาวหรือข้าวหอมมะลิแป๊บเดียวอ่ะมันย่อยหมดแล้ว แล้วมันก็จะหิวอีก หิวเร็วขึ้นนะคะ อันที่2คือตัดค่ะ อันนี้ตัดจริงๆนะคะ ย้ำว่าต้องตัดค่ะ ตัดความหวานทิ้งค่ะ กาแฟก็ต้องกินแต่กาแฟดำนะคะ น้ำเปล่า ชาเขียวก็ต้องกินชาเขียวจืดๆ ไม่ใส่นม ไม่ใส่น้ำตาล กาแฟก็ต้องไม่ใส่นมนะคะ เมื่อก่อนเป็นความเข้าใจผิดมากเลย ทานลาเต้ชอบค่ะ เวลาไปสั่งกาแฟก็ลาเต้ไม่ใส่น้ำตาล อย่าใส่น้ำตาลมานะเธอ แล้วเป็นไง ก็ไม่ลด ไม่ลดสักที พอมัวแต่กินลาเต้ พอมารู้ปุ๊บ เลิกค่ะ เลิก เลิก นมน้ำตาลเลิกค่ะ ก็เลยทานแต่กาแฟดำ ก็ได้ผลนะคะ ลองดูตัดความหวานดูนะคะ แล้วจะเห็นผลในการลดน้ำหนักค่ะ อันที่3นะคะ อันนี้ต้องเพิ่มโปรตีนค่ะ ทำไมเราต้องเพิ่มโปรตีนคะ เพราะโปรตีนอ่ะ มันจะทำให้เราอยู่ท้อง ไปสร้างกล้ามเนื้อและทำให้เราอยู่ท้องด้วยค่ะ ในแต่ละมื้อเราก็จะไม่หิว ไม่กินจุบกินจิบ ถ้าเรากินโปรตีนพอนะคะ แต่ถ้าเรายังกินโปรตีนไม่พอเราจะรู้สึกหิวนะคะ ทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่า อย่างน้ำหนักเราอย่างเงี้ยขนาดเนี้ยเราควรกินโปรตีนเท่าไหร่ เขาก็มีสูตรค่ะ แต่ ก็เอาสูตรง่ายๆนะคะ 1.5 คูณน้ำหนักตัวของเราค่ะ ก็จะได้กรัมโปรตีนที่เราจะต้องทานนะคะ ทีนี้ไอ้กรัมโปรตีนมันยังไม่ใช่เนื้อสัตว์นะคะ ไม่ใช่กรัมของเนื้อสัตว์กี่ขีดกี่ขีดนะคะ ถ้าเราอยากรู้ว่าเราต้องกินกรัมโปรตีนเท่านี้ แปลงมาเป็นเนื้อสัตว์กี่ขีด เราต้องเอากรัมโปรตีนตัวนั้นอะไปหาร 20 ค่ะ ถ้าใครอยากรู้ว่าตัวเองน้ำหนักขนาดนี้ แล้วจะต้องกินเนื้อเท่าไหร่ กรัมโปรตีนเท่าไหร่ ทิ้งน้ำหนักไว้ใต้คลิปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูให้ค่ะ นะคะ อันที่4ก็คือจะต้องมีการเว้นช่วงการกิน แล้วก็มีการกินเป็นมื้อนะคะ ในงานวิจัยเนี่ยเขาบอกเลยว่าถ้าเราสามารถเว้นช่วงการกินได้เนี่ยระหว่างมื้อแรกกับมื้อสุดท้ายเนี่ยห่างกัน 12 ถึง 15 ชั่วโมงขึ้นไปหรือมากกว่าก็ดี มันจะช่วยให้เราดึงไขมันเก่ามาเผาผลาญได้กำไรค่ะกำไร อันนี้เป็นกำไรของเราเลยนะคะ ไม่ต้องทำอะไรนะคะ ถ้าเกิดอย่างเช่นว่า6โมงเย็นเรากินปุ๊บ จบแค่6 โมงเย็นเราจะกินอีกมื้อหนึ่งถ้าคนเว้น12 ชั่วโมงก็จะกิน6 โมงเช้าใช่ไหมคะแต่ถ้าเรายังไม่หิวเราก็ทดไปอีกอ่ะ7 โมงอ่ะ8 โมงเราก็จะได้เราก็จะคิดอยู่ว่าเฮ้ย กำลังกายเรากำลังเผาผลาญไขมันนะให้มันเผาอีกหน่อยให้มันเผาอีกหน่อยเราจะได้ลดเร็วขึ้นก็จะคิดแบบนี้ค่ะก็จะแบบอีกนิดนึงอีกนิดนึงค่ะช่วย นะคะก็คือมีการเว้นช่วงการกินมันก็จะช่วยเรานะคะและแต่ละมื้อก็ให้กินห่างกันอย่างเช้ากินระหว่างมื้อเราก็จะไม่ทานจุกทานจิบอีกแล้วนะคะถ้าเราทานโปรตีนได้ถึงนะคะแล้วก็ทานข้าวในมื้อแรกๆนะคะมื้อสุดท้ายไม่ทานนะคะนั่นนะคะมันก็จะช่วยเราได้นะคะ อันสุดท้ายก็คืออันที่5นะคะอันนี้คือการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอแถมไม่เครียดนะคะอันนี้เป็นประสบการณ์ส่วนตัวเลยประสบการณ์ส่วนตัวอีกแล้วเพราะว่าช่วงก่อนอ่ะมันก็ลดลดลดลงมาแล้วมีอยู่ช่วงหนึ่งอ่ะงานมันเครียดอ่ะแล้วก็บางทีทำงานถึงตี 2ก็จะไม่ได้นอนพอไม่ได้นอนปุ๊บ ตี 2ไม่ได้นอนเครียดด้วยเอ๊ะทำไมช่วงนี้อาทิตย์นี้น้ำหนักเราไม่ลงเลยนะคะเอ๊ะทำไมอ่ะ พอจังหวะเราหมดงานตรงนั้นหมดความเครียดเราได้นอนพักผ่อนอย่างเพียงพอพอตื่นขึ้นมาในวันนึง เฮ้ยอยู่ๆพุงยุบน้ำหนักลง ตกใจงงก็งงค่ะงงทีนี้ก็เลยรู้แล้วว่าการนอนอย่างเพียงพอเนี่ย มันช่วยเราได้นะคะมันช่วยให้เราเนี่ยผอมลงได้แล้วเราก็ต้องไม่เครียดด้วยนะคะอย่าลืมลงมือทำนะคะผลลัพธ์มันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเราลงมือทำค่ะ แล้วคราวหน้าเราจะกลับมาเอาเทคนิคดีๆต่างๆกลับมาฝากเพื่อนๆอีกนะคะขอบคุณมากค่ะ